เขาเรียกว่าอะไรเจอแต่ละทีก็คือสวยออร่าขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้แบบคนชมเยอะเลยไหมคะ หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ก็ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชื่นชมก็ขอบคุณนะคะรับไว้หมดเลยค่ะก็ดีใจค่ะนัดว่าก็อยู่ที่ energy มากกว่าเนอะนัดว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าได้ทำอะไรหลากหลายได้ไปนู่นไปนี่ได้เจอเพื่อนฝูงผู้คนได้มีงานดีๆมีคนล้อมรอบดีๆมันก็ energy มันดี
มีคนทักว่าหน้าเด็กลงไหมครับพี่นัท
นะคะ
มีคนทักไหมครับ
มีบ้างค่ะมีบ้างมีบ้างเขาก็แล้วแต่บางคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเอ้ยตัวจริงดูยังดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูอาจจะเด็กกว่าในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
อันนี้ก็ได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะจริงๆเพราะว่า เหมือนอาจจะหน้าทรงนี้มาตั้งแต่เด็กมั้งเมื่อก่อนแบบว่าเป็นสาวเร็วไงเมื่อตอนเด็กๆตอนอายุ13นี้ก็เล่น
อ่า
เล่นเป็นคนอายุ20กว่าแบบไปแล้วอะแล้วตอนนี้มัน28แล้วก็เลยแบบว่า
เออ <laughs> ตอนนี้ 28
<laughs> เราเล่น หยุดไว้ที่ 28 ไงคะเราก็ต้องสะกดจิตไว้ว่า28อ่ะเราอยู่ที่
เออ
28 มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไปเฉยเลย
เออ
คิดเอง
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นเคล็ดลับคือสะกดจิตว่าเออไม่หรอกค่ะ
เป็นเคล็ดลับเนาะ
energy ดีกว่าที่ข้างในเราสนุกมีความสุข
อืม
อืม
<laughs> ความ
เพลินเพลินเพลิน
อึ้งอยู่อึ้งอยู่คือเรียกว่าเราสตาร์ฟเราบอกว่าเราสตาร์ฟ 28
ขอสตาร์ไว้ที่เท่านี้
ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนนี้
ใช่
ตั้งแต่
ไม่หรอกคือพอคนถามใช่ไหมว่าอุ๊ยทำไมยังไงคือมันเหมือนในใจเราข้างในเรามันคิดอะว่าแบบว่าเรายังแบบเท่านี้อยู่เลยอะแล้วมันก็จะทำให้แบบว่าเวลาสิ่งที่เราแบบออกไปอะ
อืม
มันรู้สึกว่าถ้าเราคิดว่าเราแบบโอ้ เราไม่ไหวแล้วอะอายุเท่านี้แล้วอะไปคิดไปตามตัวเลขอะตอนนี้แบบอายุไม่มีจริงนะคะ
อืม
คือถ้าเราทำตัวแบบ เราไม่ใช่แบบโอ้ไปทำซะเด็กเกินเบอร์แต่แค่เรารู้สึกว่าเรายังสดใสเรายัง โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนว่าเรารู้สึกแบบนี้อะข้างนอกมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดูอย่างนี้จังเลยมันก็ตามเพ้อไปตามมันจะตาม
อ่า อืมอืมอืม อืม
energy นะว่า
จริงๆเราเครียดไหมครับเวลาเรามีแบบริ้วรอยขึ้นมาหรืออะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่นัท
เครียดไหมที่มีริ้วรอย ก็มีบ้างแต่ไม่มากเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
เออ
เราต้องมองว่าเออแบบธรรมชาติมันเกิดมาทุกคนมันก็มันไปตามทุกๆวันอยู่แล้วแต่ว่าการที่มันมีมันก็บ่งบอกถึงการที่เราก็ใช้ชีวิตอะมีความสุขแต่ว่า เราถ้ามันมากเยอะๆเราก็ค่อยไปดูแลอะไรเงี้ยเอาตามให้มันดูธรรมชาติให้มันดูแบบไม่จนเกินไปอะไร
อืม อืม
เงี้ยอย่าไปเครียดอะไรกับมัน มันไม่จริงๆมันไม่ได้อยู่แค่ภายนอกอย่างเดียวหรอกแต่มีบ้างก็ดีมันจะได้ดูแบบ
อะไรที่
สม
สมเออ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 
ดูปกติอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ อายุก็28แล้วมันก็ต้องมีบ้างริ้วรอย
อืม <laughs> ชอบมาก
28ไปไหน
อะไรที่ทำให้เราไม่เครียดครับพี่นัท
มันไม่มีหรอกว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เครียดจริงๆอะ
วิธีการ
เราอะสามารถเครียดกันได้ทุกวันแหละ
อืม
แต่มันอยู่ที่เราเสพพี่นัทว่าจริงๆอะสื่อสำคัญว่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยดูข่าวอะไรเครียดๆด้วยแหละลองสังเกตดูนะว่าเอ้ยถ้าเกิดเราดูคลิปอะไรที่แบบ
อะฮะ
น่ารักน่ารักคลิปสัตว์คลิปคนรักกันคนมีความสุข energy ดีๆอะมันจะสังเกตว่าเราจะมีความสุขไปด้วยอะ
อืม อืม
แต่พอเราเครียดปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มแบบ มันเริ่มแบบหายใจจะสั้นลง
อือๆ
มันเริ่มจะลืมหายใจไหม เราจะเริ่มแบบ ร่างกายมันไม่โฟลว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นัทก็เลยรู้สึกว่าเราลองเปลี่ยนวิธีการเสพสื่อแล้วก็ฟังบ้างนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยๆผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
แล้วว่าวิธีอีกอันคือการหายใจ
อืม
พยายามแบบว่าอย่าลืมหายใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนชอบแบบว่าพอถึงเวลาอาจจะแบบพอเครียดๆสังเกตว่าเราจะแบบหายใจสั้นลงตื้นขึ้นมันก็จะพอหายใจตื้นๆมันก็จะไม่ค่อย
ค่ะ
หน้ามันจะไม่เด้ง <laughs> ค่ะที่เหลือก็ค่อยพบแพทย์เอา
<laughs>
เรีย
<laughs> นอกเหนือจากนั้นถ้าเหนือการควบคุมก็ค่อยว่ากัน
กว่าตอนนี้ เรียกว่าตอนนี้เราแบบว่ามีวิธีการตั้งรับกับ ความเครียดหรือปัญหาอะไรในชีวิตอะไรอย่างงี้แบบนี้ไหมคะพี่นัท
ก็อย่างที่บอกค่ะไม่เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่เจอความเครียดแล้วการบางสิ่งบางอย่างเราได้ผ่านบางอย่างไปบ้างแล้วอะอุปสรรคความทุกข์มันมีเข้ามาอยู่แล้วแล้วมันมีมาแล้วมันก็ผ่านไปแ
อืม
อืม
ล้วเราก็จัดการมันได้แล้วแล้วเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยจริงๆแล้วอะความทุกข์มันก็เกิดจากความคิดของเรานั่นแหละพอเราคิดมันก็ทุกข์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่า ประเด็นของมันคือความคิดละ
อา
แล้วเราก็เลยลองมาจัดการกับความคิดเราดูซิแค่นั้นเองเราก็เลยดูซิว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่พอคิดแล้วเรารู้สึกอย่างนี้อยู่เราพอเราจัดการได้มันอาจจะไม่ได้ง่ายตั้งแต่แรกอะค่ะแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆเหมือนกันถ้าเราเครียดบ่อยๆมันก็เหมือนฝึกตัวเองให้เป็นคนเครียดฝึกให้ตัวเองมีความทุกข์
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเรากลับด้านกันเราฝึกตัวเองให้ รู้ว่าแหละว่าเครียดก็เข้าใจมันไม่ต้องไปบังคับอะไรมัน
อืม
แต่มองมัน
อา
มองเสร็จแล้วก็อ๋ออย่างนี้งั้นลองปรับงี้สิเออก็ดีนี่ แล้วก็ทำเหมือนออกกำลังกายค่ะพอเราจำความรู้สึกนี้ได้ว่าเอออันเนี้ยมันดีอ๋อรู้สึกดีขึ้นเพราะ เราได้ฝึกแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จำความรู้สึกนั้นไว้แล้วก็ฝึกมันบ่อยๆเดี๋ยวมันจะกลับด้านกันเองค่ะ
เลยเป็นที่มาของสวยคงกระพัน
คือจะบอกว่าสวย
<laughs>
ว่าก็อาจจะทำมันเป็นเรื่องของพลังงานนั่นแหละมันเป็นเรื่องของพลังงานนะว่าจริงๆทุกคนสวยในแบบของตัวเองทุกคนสวยหมดทุกคนดูดีหล่อหมดแต่ว่าแค่เราไม่ได้รู้สึกมันจริงๆถ้าเรารู้สึกว่าเราโอเคอ่ะเราจะ
เออ ค่ะ อืม
ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้อะ
อืม
ตัวเราอะเราต้องรักตัวเราเองก่อน
อ่า
เราต้องมีความสุขกับตัวเราเองให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันที่เหลือมันตามมาเองมันไม่ต้องไป ซีเรียสกฎเกณฑ์อะไรมันมากลองใช้ชีวิตแบบชิลๆดูบ้างบางเรื่องที่จะต้อง
อืม
ซีเรียสก็ซีเรียสไปเพราะว่าเป็นคนจริงๆก็แอบก็มีคนเป็นคนที่แอบตื่นเต้นเป็นคนซีเรียสเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเวลาก็มีความเครียดกังวลเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ก็ค่อยๆจัดการไปค่ะมนุษย์เราแบบสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
สุขภาพมีความสุขแล้วหัวใจมีความสุขหรือยังคะ
เอเนจีความรักเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เออ
หัวใจ
โอ้โห
<laughs>
ถาม energy ความรักเหรอคะถ้าแบบว่าเป็น คนรักอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีค่ะยังไม่มีเข้ามา
แล้วคนคุย
อืม
คนคุยเหรอคะก็ยังไม่มีก็คุยได้หมด
เอออย่างที่เราบอกก่อนอันนี้ที่บอกว่าไม่ว่าจะเพศไหนเราก็คุยได้หมดเลย
เออที่พี่นัทบอกว่าเปิดรับอะไรอย่างเงี้ย
เปิดรับ open
หมายถึงว่าเปิด
แบบว่าทุกไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักอะไรแบบเนี้ย
ไม่กีดกั้นเรื่อง
อ๋อไม่ได้ปิดกั้นใช่ไม่ได้ปิดกั้นความรักจริงๆถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ยังมองว่าความรักเป็นเรื่องที่สวยงามอยู่แต่ว่าก็แค่ยังไม่ได้มีแบบใครเข้ามาแบบที่เป็นแบบว่าเออเขาเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองก็ยังไม่มีค่ะ ไม่
แต่
จริงๆจริงๆนะจริงๆ
แต่ว่าเปิดใช่ไหมคะ
แต่ก็ จะบอกว่าเปิดยังไงอะไม่ได้ปิดแล้วกัน ก็คือไม่ได้เปิดเหรอหรือเปิด <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ก็เหมือนว่าอาจจะแบบ
คือไม่ได้ปิดชิลๆสบายๆคือแบบว่า
อ่าจะมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร
เอออยากมาก็มาก็คือถ้ามาก็มาได้มาได้ไม่เป็นไรจะมาแบบในรูปแบบของความเป็นเพื่อนอะไรก็ได้มันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยมาแล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะรู้เองแหละอย่างที่บอกอ่ะจะ เราจะรู้ด้วย feeling เองว่าเป็นยังไง
ก็ลองทักมาก่อน
ลองทักอะไรอย่างงี้
ลองทักเออทัก
แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าแบบ พี่นัทอาจจะยังโสดอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเคยแบบเคยมีคนมาตั้งคำถามอย่างนี้ไหมคะ
เออพี่นะ เออพี่นัทก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม อาจจะไม่กล้าก็ได้หรือ ก็แล้วแต่เลยจริงๆนัทก็ไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นนะเพราะว่า นัทก็ไม่ได้เป็นคนที่จะต้องแบบไปอะไรใครเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเอออยากจะเป็นเพื่อนเข้ามาได้หมดจริงๆไม่มันทุกอย่างนะว่ามันคงมีวิธีของมันแหละว่าจะเข้ามา feel ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆเราชงไหมฮะแบบคนรอบข้างแบบว่า
มีแบบว่าคอย
หนุ่มคนนั้นน่าสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยคนนี้ดีนะอะไรแบบนี้มีแบบว่าคอยจับคู่ให้ไหมคะ
ก็มีบ้างมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแบบเอ้ยแค่แบบเอ้ยอยากจะนั่นเราก็ว่าค่อยว่ากัน
เอ้ย
เออ
เออ
สเปคเราเปลี่ยนไปไหมฮะ
มันแบบ
พี่นัท
สเปคเหรอ นัทก็ยัง ไอ้จริงๆตอนนี้สเปคมันก็ไม่ได้มีแบบมากขนาดนั้นนะคือถ้าเจอมันใช่มันจะรู้เองอะแต่ว่าก็ยังชอบคนแบบ
อ่า เอาแค่คลิก
energy ดีๆอะนัทว่ามันต้องเป็นคนที่ค่อนข้างคล้ายๆกันนะ คนที่ ไปมาแล้ว
<laughs>
คือนัทว่าจริงๆสเปกอะนัทชอบคนแบบมีเสน่ห์คนแบบว่าเอ้ย
อ่าฮะ
คิดหรือพูดอะไรไปในทางเดียวกันอะมันต้องคนแบบ feel คล้ายๆกัน
อืม
เราไม่ได้ต้องการใครมาเติมเต็มเรา
อ่า
เพราะเราก็เต็มแล้ว
เต็มอิ่มแล้ว
เราก็ไม่ต้องไปอะไรเราว่าจริงๆมันต้องคนที่แบบ energy เดียวกันพูดจาเออคลิกกันเดี๋ยว
เออ
มันจะรู้เองอะว่าเออใช่อะใช่อะ
โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยเขาไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีแล้วอัปเดตแล้วกันเนาะ
เซฟไฟ